สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็ อยู่กับ MATHSDOG นะฮะ วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาสอนครับ แต่ผมจะมาพิสูจน์สมการสมการหนึ่งครับ คุณเคยเจอสมการนี้ไหมครับ นะฮะอันนี้ผมเพิ่งพิสูจน์ได้ผมก็เลยจะเอามา สอนพิสูจน์ให้ดูกันนะฮะ สมการนี้ใช้เมื่ออะไรครับ เมื่อเราเจอพหุนามกำลังสองใช่ไหมครับ เช่นเจอ อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้ว เราจะหา x เนี่ยโดยการใช้วิธีแยกตัวประกอบ แต่ว่าเราไม่สามารถใช้ได้เพราะว่ามันแยกตัวประกอบไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่เขาบอกว่าเนี่ยถ้าแยกตัวประกอบไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องไปใช้ไอ้สมการข้างบนใช่ไหมครับไอ้ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a ถูกต้องไหมครับ แล้ว ผมเพิ่งมาสงสัยไว้ว่าไอ้ที่ผมจำมาเนี่ยมาจากไหน ผมก็เพิ่งสงสัยว่าเฮ้ยมันมาจากไหนวะนะซึ่งผมก็ได้ทำการถามคนที่เก่งๆมานะครับ แล้วก็ได้ข้อมูลมาอย่างนี้ครับ อย่างแรกเลยอ่ะผมจะพิสูจน์ให้ดูครับว่าไอ้สมการนั้นมายังไงนะครับผม อย่างแรกเลยถ้าเรามีสมการพหุนามดีกรี2นะครับ ax กำลังสองนะครับบวก bx บวก c แล้วก็ px เป็น0แล้วก็จะได้ แล้วก็0อย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากได้สมการแบบข้างบนเนี่ย จะได้ว่าสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเนี่ยจะต้องเป็น1ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะหาร a ทั้งสมการนะฮะได้เป็นนะครับ หาร a ทั้งสมการจะได้เป็น แป๊บนึงครับเมาส์ไม่ติดปากกาหาย ได้เป็น a กำลังสองบวกด้วย b ส่วน ax ใช่ไหมครับ บวก c ส่วน a เท่ากับ0นะครับ ต่อมาเราจะจัดรูปให้อยู่ในกำลังสองสมบูรณ์ครับ โดยที่เราจะย้ายข้าง c ส่วน a ไปลบนะครับ จะได้เป็น x กำลังสอง บวก b ส่วน a x ลบ ลบเอ้ยเท่ากับลบ c ส่วน a นะครับ พอถึงบรรทัดนี้แล้วนะครับ เราจะทำการจัดรูปด้านซ้ายมือด้านสมการด้านซ้ายมือเนี่ยไอ้โพสด้านซ้ายมือนะครับ ให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ โดยใช้หน้ากำลังสองบวกด้วย2บวกด้วย2หน้าหลังใช่ไหม2หน้าหลังหน้าคือ1ใช่ไหมครับ หน้า x คือ1นะหลังก็คือ b ส่วน 2a ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูพจน์ข้างบนเนี่ย หน้า x คือ b ส่วน a ใช่ไหมครับ หน้า x คือ b ส่วน a ดังนั้นมันมี2เพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็ต้องใส่ส่วน2ไปนะครับ ใส่ส่วน2ไปจะได้เป็น b ส่วน 2a มันจะได้ตัดกันครับ บวกด้วยหลังกำลังสองหลังในที่นี้ก็คือ หลังในที่นี้คือ b ส่วน 2a นะครับ จะได้เป็น b กำลังสองส่วน ca กำลังสองนะครับเท่ากับลบ c ส่วน ca นะครับ เนื่องจากตอนแรกเนี่ยเรามีพจน์หลังสุดไหมครับไอ้พจน์ที่ ผมวงแดงไว้เนี่ย เราไม่มีใช่ไหมครับ เพราะตอนแรกเรามีแค่ x กำลังสองบวก b ส่วน ax ใช่ไหมครับ พอมาบรรทัดต่อมาเนี่ย เรามีพจน์นี้ขึ้นมา b กำลังสองส่วน ca กำลังสองตามหลักระบบจำนวนจริงแล้วเนี่ย ถ้าด้านซ้ายเพิ่มขึ้นมา ด้านขวาก็ต้องเพิ่มขึ้นมาครับ นะฮะอันนี้เป็นสมบัติของระบบจำนวนจริงนะครับ เราก็ต้องเพิ่มมาสองข้างเป็นบวก ca กำลังสองไปนะครับผม โอเคครับด้านซ้ายเราก็สามารถจัดรูปเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้แล้วใช่ไหมครับ กำลังสองสมบูรณ์คือ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองถูกต้องไหมครับแล้วก็จะจัดอยู่ในรูป x บวก b ส่วน 2a ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมครับ ลบด้วย c ส่วน a บวก b กำลังสองส่วน ca โอเคนะฮะ ca กำลังสองนะครับผมต่อมาเนี่ยเราจะทำการจัดรูปด้านขวาแล้วนะครับ วิธีการทำเศษส่วนก็คือทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมครับส่วนเท่ากันยังครับยังใช่ไหมดังนั้นเราจะคูณ พจน์ซ้ายด้วยอะไรครับด้วย ca ส่วน ca ใช่ไหมครับมันจะได้เป็นส่วนเท่ากันจะได้เป็นลบ cac ส่วนด้วย ca กำลังสองใช่ไหมครับบวก b กำลังสองส่วน ca กำลังสองใช่ไหมครับ ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็จะจัดรูปให้เป็น b กำลังสองลบ cac ส่วนด้วย ca กำลังสองเท่ากับนะครับเท่ากับ x บวก b ส่วน 2a ทั้งหมดกำลังสอง จะได้เป็นแล้วก็เราก็จะถอด เราก็จะทำให้กำลังสองหายไปนะครับโดยการคูณ นะครับคูณรูททั้งสองข้างไปนะครับคูณรูททั้งสองข้างจะได้เป็น x บวก b ส่วน 2a นะครับเท่ากับ คือเวลาเราปลดกำลังสองอย่างเช่น x กำลังสองเท่ากับ b เนี่ย x จึงเท่ากับบวกลบ b อย่างนี้เก็ตไหมครับดังนั้นเราจะใส่บวกลบไปนะฮะเพราะว่า เวลากำลังสองเนี่ย เวลาเรากำลังสองเช่น ทำไมถึงต้องเป็นบวกลบเพราะว่าสมมติว่า b เท่ากับ1แล้วกัน b เท่ากับ1นะ x กำลังสองเท่ากับ1ใช่ไหมครับ x จึงเท่ากับบวกลบ1หรือ x เท่ากับบวกลบ1นั่นเองเอ้ย ไม่ ถ้า x กำลังสองเท่ากับ1ใช่ไหมครับเราต้องการหา x นะฮะจะได้ว่า x มีกี่ค่าครับที่ทำให้เท่ากับ1มี2ค่าใช่ไหมครับเวลา1กำลังสองก็ได้1ใช่ไหมแล้วก็ลบ1กำลังสองก็ได้1ใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาลบ1ลบคูณลบมันจะได้บวกนะฮะดังนั้นเราจึงใส่บวกลบไว้เสมอนะครับกันผิดนะครับผม จำเป็นไหมเรื่องบวกลบเรื่องบวกลบเนี่ยจำเป็นมากครับเพราะว่าข้อสอบมหาลัยจะใช้จุดที่เราไม่คิดว่ามันจะ มาออกมันก็ออกได้นะดังนั้นบวกลบจึงต้องใส่เสมอนะ แล้วก็ถอดใส่รูทไปใช่ไหมครับก็เป็นลบ b กำลังสองลบ cac ส่วนด้วยนะครับ ca กำลังสองนะฮะแล้วเราก็ย้ายไอ้ก้อนนี้ไปลบนะครับจะได้เป็น x เท่ากับบวกลบ b กำลังสองลบ cac ใช่ไหมครับแล้วตรงส่วนสามารถถอดรูทได้เป็น 2a ใช่ไหมครับถอดรูทออกมาเป็น 2a ลบด้วย b ส่วน 2a ดังนั้น จัดรูปให้เหมือนกับข้างบนก็คืออะไรครับย้าย b มาข้างหน้าเป็นลบ b บวกลบ b กำลังสองลบ cac ส่วนด้วย 2a นะครับเราจะได้สมการที่ตรงกับ ที่เขาให้จำมาตอนม.ต้นเนี่ยว่าเวลาแยกตัวประกอบไม่ได้นะหนูควรนำไอ้นี่ไปใช้นะ แต่พอเราพิสูจน์ไปแล้วเนี่ยเราจะไม่มีวันลืมนะครับโดยหลักการพิสูจน์สมการนี้คือจัด อยู่ใน r กำลังสอง สมบูรณ์นะครับ โดยอ้างสมการของ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0ออกมาก่อน แล้วคุณก็จะได้รูปนี้มาในที่สุดนะครับ ก็นี่เป็นสาระ เรียนรู้ที่ง่าย ๆ แบบอย่างน้อยก็ควรรู้ไว้ว่าสมการนี้มาจากไหนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ทำให้ผมรู้นะครับ เพราะผมก็ไม่รู้แต่แรกผมก็เพิ่งมาถามคนอื่นแล้วก็มารู้ในที่หลัง นะครับผม อ๋อแล้วการพิสูจน์อันเนี้ยสิ่งจำเป็นก็คือ บวกลบ ถ้ามี x กำลังสองเท่ากับ b นะครับ เวลาเราหา x แล้วก็take root เข้าไปจะได้ x เท่ากับบวกลบ root b นะครับ โดยอย่าลืมว่าเวลา take root เข้าไปเนี่ย จะต้องมีทั้งบวกและลบใช่ไหมครับนะฮะอย่าลืมตรงนี้นะครับ เป็นสิ่งสำคัญมากนะฮะอย่าลืมเลยนะครับผม โอเคครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ